ปีศาจเฒ่าเตือนเจ้าไว้ ถ้าแมวไม่ยอมเข้าบ้านในตอนกลางคืน อย่าฝืนเรียกมัน เพราะแมวไม่ได้กลัวความมืด แต่มันเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น บีน ชายหนุ่มที่เลิกงานดึกเป็นประจำ ทุกคืนเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน และจะมีใครบางตัวยืนรอเขาอยู่หน้าบ้านเสมอ ห่าจ้ม แมวสลิดสีอมขาวที่ไม่เคยพลาดการรอเจ้าของแม้แต่คืนเดียว คืนหนึ่ง ระหว่างทางกลับบ้าน บีนเห็นหญิงสาวยืนอยู่ข้างถนนเปลี่ยว เสื้อผ้าเก่า ดวงตาเศร้า หล่อนยิ้มบางๆ และขอติดรถกลับบ้าน บีนลังเลแต่ก็ยอม ตลอดทาง หญิงสาวไม่พูดอะไร แต่เงาของเธอไม่เคยตรงกับแสงไฟถนนเลย เมื่อมาถึงบ้าน บีนแปลกใจ เพราะห่าจ้มไม่วิ่งออกมาต้อนรับ จู่ๆ มันพุ่งออกมาจากมุมมืด ขู่ฟ่อ ขนลุก และกระโจนจะกัดหญิงสาวคนนั้น บีนตกใจ ยกมือขึ้นจะตีแมว เพราะคิดว่ามันคลั่ง แต่ในวินาทีนั้นเอง หญิงสาวยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ปากฉีกยาว กระดูกบิดงอ ร่างของเธอแปรเปลี่ยนเป็นปีศาจที่ไม่ควรอยู่ในโลกมนุษย์ ห่าจ้มกระโดดเข้าใส่ทันที ตบหน้าปีศาจเต็มแรง เสียงกรีดร้องดังสนั่น ก่อนร่างนั้นจะสลายหายไปในความมืด บีนทรุดลงกับพื้น มือสั่น ก่อนจะกอดห่าจ้มไว้แน่น ปีศาจเฒ่าขอฝากคำเตือนนี้ไว้ คืนไหนที่แมวไม่ยอมเข้าบ้าน อย่าดุมัน อย่าฝืนมัน เพราะบางครั้ง สัตว์เล็กๆ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ยืนอยู่ระหว่างเจ้ากับความตาย